ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า มกราคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอเอาเรื่องไงผีแตะเบรคค่าตัวเคนแพงไม่สมเหตุสมผลในครั้งนี้เลยนะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชะลอความสนใจในตัวของแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษลงไปแล้ว เพราะว่าค่าตัวที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียกร้องนั้นดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นัก โดยกันที่ทางเดอะการ์เดียนสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพับโครงการในการคว้าตัวเคนก่อนหน้าทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้ว เพราะเมื่อพิจารณาจากองค์กรประกอบต่างๆมากมาย ค่าตัวที่ถูกเรียกมาแตะหลัก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่สูงเกินความเป็นจริง ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าหรือหมายเลขเก้าคนใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้ปรากฏนะว่าเคนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญ ร่วมกับทางวิกเตอร์โอซิเมนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีเจ้าของดาวซัลโวเซเรียอาในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบลงไป โดยการรายงานของโอซิเมนถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่ก็เป็นตัวเลขที่เข้าใจได้ เพราะกองหน้าไนจีเรียนั้นเพิ่งจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี และยังมีสัญญากับนาโปลีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหันไปหาเคนแบบเต็มตัว อย่างไรก็ตามจากการพูดคุยในเบื้องต้นท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งราคาขายเคนเอาไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินความเป็นจริง เมื่อพิจารณาจากการที่ศูนย์หน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้เหลือสัญญาปีสุดท้าย ส่วนด้านทางแดเนียลเวเรวีท่านประธานสโมสรสเปอร์ก็ไม่มีวี่แววว่าที่จะอ่อนข้อแม้มีความเสี่ยงที่จะเสียเคนไปแบบไม่มีค่าตัวตอนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แต่หัวเรือใหญ่ของไก่เดือทองยังคงเชื่อมั่นลึกลึกๆนะว่านักเตะจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอนาคตของแฮร์รี่เคนจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แรชฟอร์ดลั่นแปลงริษยาเรือสามแชมป์สู่พลังบวกในช่วงซีซั่นหน้านะโดยมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูไม่ต้องโกหกตนเองว่าปวดใจที่ได้เห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อลิร่วมเมืองในการคว้าทริปเปิลแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วจัดพาเหรดฉลองสุดเหวี่ยง ดังนั้นอยากจะเอาความอิจฉาแปลงสู่พลังเพื่อจะถึงตาพวกเขาตั้งฮดแห่กันบ้าง ซึ่งแมนยูเองในยุคของผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากปีแรกเนี่ยนับว่าตามเป้าเมื่อคว้าแชมป์คาราบาวคัพพร้อมคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าขณะที่แรชฟอร์ดเองคว้าตำแหน่งดาวซัลโวและก็นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีม โดยอย่างไรก็ตามเมื่อเหลือบมองไปดูซิตี้เนี่ยกลายเป็นว่าเถลิงความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะขึ้นหิ้งเดียวกับทางปีศาจแดงในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ฐานะทีมที่สองของอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ และก็แชมเปี้ยนลีกในรายการเดียวกันความพิเศษของการครองเจ้ายุโรปยังเป็นสมัยแรกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรจนคำบูลลี่เพื่อนบ้านน่ารำคาญไม่สามารถถูกหยิบมาใช้ได้อีกแล้วบอกตรงๆนะหอกไวเบญจเพสเนี่ยแค้นหนักที่เห็นความสำเร็จอาริร่วมเมืองแต่ก็มืออาชีพพอจะให้เครดิตคู่แข่งนะและหวังจะใช้ไฟ ในซวงเนี่ยจุดความทะเยอทะยานที่จะทำแบบนั้นกลับคืนมาบ้างพวกเขานั้นคู่ควรแล้วเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดในปีนี้แรชฟอร์ดได้กล่าวในแคมป์ทีมชาติอังกฤษที่เตรียมเตะยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกพูดถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นบนสนามหน่อยและพวกเขาทำได้ดีจริงๆผมเป็นคนที่ชอบดูบอลผมชอบดูเกมคุณภาพนั่นคือสิ่งที่ตนเองทำแต่หลังจากพวกเขากวาดแชมป์สำเร็จตนเองก็ไม่จำเป็นต้องทนดูพวกนั้นฉลองอีกครั้งพวกนักเตะจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ล้วนเป็นตัวคุณภาพและเราเองก็จำเป็นต้องมีกลุ่มนั้นในขุมกำลังทีมชาติอังกฤษเพื่อที่เราจะได้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ เรื่องใหม่เรื่องเดียวก็คือเที่ยวนี้ซิตี้กวาดแชมป์สามแชมป์จากเมเจอร์ลีกโดยไม่ใช่แค่เราหรอกนะที่พยายามกระชากพวกเขาลงมาเอาจริงๆแล้วอีกหลายทีมก็ด้วยในครั้งนี้เรานั้นหลีกเลี่ยงความจริงนั้นไม่ได้หรอกนะ เราต้องกล้าเผชิญหน้ากับมันและก็ทำอย่างสุดความสามารถในช่วงซีซั่นหน้าโดยอัตราต่อรองแชมป์หลายรายการของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรายการหน้าก็ออกมาแล้วโดยการกวาดสี่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ และก็แชมเปี้ยนลีก เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เจาะสามแนวทางที่ทางแมนยูจะใช้หากได้นักเตะที่ต้องการจะร่วมทัพในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังจะได้เจ้าของใหม่ซึ่งมีแนวโน้มนะว่าจะเป็นชีคยาซิมบินฮามัดอันชานีอาบิมหาเศรษฐีจากทางกาตาร์โดยถ้าทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แบบบอกได้เลยว่าท่านชีคพร้อมทุ่มไม่อั้นในการสร้างทีมเพื่อจะลุ้นความสำเร็จในรายการหน้าทันทีเลยนะ โดยแน่นอนว่าปีศาจแดงล็อกเป้านักเตะเอาไว้หลายคนแต่ที่น่าสนใจอย่างมากคงจะหนีไม่พ้นชื่อของคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่มีแนวโน้มว่าเตรียมที่จะอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงแม้ว่านักเตะเพิ่งจะออกมายืนยันว่าจะขออยู่กับทาง เปแอสเช ต่อไปในช่วงซีซั่นใหม่กระนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้การันตีว่าเขาจะไม่อำลาทีมฉะนั้นแล้วถ้าหากแมนยูมีกำลังทรัพย์มากพอก็มีความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวหัวหอกเลือดเฟรนช์มาเสริมแกร่งในครั้งนี้นะ โดยการที่ลองนึกภาพเอ็มบัปเป้จับคู่กับทางมาคัสแรชฟอร์ดในแดนหน้าดูสิบอกได้เลยว่ากองหลังคู่แข่งคงต้องขาสั่นเมื่อเจอทั้งความเร็วและก็ความเฉียบคมของทั้งสองคนนี้บุกตะลุยเข้าใส่ในครั้งนี้โดยไม่ใช่แค่กองหน้าเท่านั้นนะที่เอริกเทนฮากต้องการแน่นอนว่าเขาคงจะบุกเข้าไปเคาะประตูห้องทำงานของท่านชีคเพื่อของงบในการเสริมกองกลางเซนเตอร์แบ็กและก็ผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อที่จะได้ขุมกำลังที่จะพร้อมไล่ล่าความสำเร็จทั้งในอังกฤษและก็บนแผ่นดินยุโรปในครั้งนี้โดยตั้งแต่ตำแหน่งโกตอนนี้อนาคตของดาบิด เด เคอาเองก็ยังไม่มีความชัดเจนเนื่องจากนักเตะจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ฉะนั้นแล้วผีแดงจำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนเอาไว้แต่เนิ่นๆในครั้งนี้นะ โดยเป้าหมายหลักที่ทางเทนฮากอยากได้ก็คือติเอโกคอสตานายทวารทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรเปอร์โตกับจอร์แดนพิกฟอร์ดโกมือหนึ่งจากทางเอเวอร์ตันและก็ทีมชาติอังกฤษขณะที่แบ็คขวายังคงเป็นหน้าที่ของจิเอโกดาโรดกับทางอารอนบาบิสกาซึ่งคงต้องแข่งกันเพื่อจะลงตัวจริงขณะที่ฝั่งซ้ายบรุกชอจองสัมปทานเอาไว้แบบถาวรแล้ว สำหรับทางเซนเตอร์แบ็กคิมมินแจปราการหลังชาวเกาหลีใต้ที่เพิ่งช่วยนาโปลีคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาอิตาลีมีแววที่จะได้ยื่นนะฮะคือยืนคู่กับทางลิซันโดมาร์ติเนสเนื่องจากราฟาเอลวารานสภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแกร่งนักและก็ไม่สามารถใช้งานได้ทุกเกม ในส่วนของแดนกลางช่วงที่ผ่านมาแมนยูเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากได้ตัวเมสันเมาส์มาเสริมทัพถ้าหากขัดสำเร็จนะเขาจะได้เข้ามาเติมเต็มแผงมิดฟิลด์โดยเล่นร่วมกับทางกาเซมิโร่กับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดยมีคริสเตียน เอริกเซนคอยเป็นกำลังเสริมส่วนด้านเกมรุกบอกได้เลยว่าทั้งโหดทั้งเร็วยิ่งกว่าติดจรวดเพราะมีทั้งแรชฟอร์ดยืนทางซ้ายส่วนทางขวาจะเป็นจดอนซานโชขณะที่หน้าเป้าจะเป็นหน้าที่ของเอ็มบัปเป้งานนี้บอกได้เลยนะว่าเกมรับคู่แข่งโดนไส้แตกอย่างแน่นอน ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงแมนยูนะฮะในแผนที่หนึ่งงานนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นติโก้คอสตากองหลังจะเป็นรุกชอริซันโดมาร์ติเนสคิมบินแจชิโก้ดาวโรดกองกลางจะเป็นเมสันเมาส์กาเซมิโร่บรูโน่ ฟอร์นันเดสกองหน้าก็จะเป็นมาคาฟแรชฟอร์ดคิเลียนเอ็มบัปเป้และก็เจดอนซานโช สำหรับเรื่องการเสริมทัพถ้าหากเป็นไปตามที่แมนยูตั้งเป้าเอาไว้ก็ถือว่าดีเยี่ยมแต่ถ้าหากบางตำแหน่งไม่เป็นไปตามคาดที่ต้องการขุมกำลังชุดเดิมก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างเช่นในกรณีของ เด เค อาร์ ถ้าหากนักเตะเลือกอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนว่าเทนฮากคงจับเขาทำหน้าที่มือหนึ่งเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ขณะที่กองหลังก็อย่างที่บอกไปว่าการได้คิมมินแจถือเป็นการเสริมทัพที่จะทำให้ทุกกุนซือชาวดัชเนี่ยสามารถระบบโรเตชันเพื่อจะรักษาสภาพความสดของลูกทีมดังนั้นวารานเองก็สามารถจะลงมาทำหน้าที่เป็นตัวหลักในกรณีที่ร่างกายฟิตสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับทางวารานก็สามารถลงตัวจริงตำแหน่งแบ็คขวาได้เช่นเดียวกันอีกตำแหน่งที่เทนฮากสามารถโรเตชันได้ก็คือแนวรุกฝั่งขวาในกรณีที่ซันโชเล่นไม่ออกเขาอาจจะจับแอนโทนีลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะความเร็วและทักษะที่คล่องแคล่วว่องไวสามารถทำลายเกมรับคู่แข่งได้แบบสบายๆขณะเดียวกันก็สับตำแหน่งให้กับทางเอ็มบัปเป้ย้ายไปทางฝั่งซ้ายและให้ดร.บราชีสวมบทหน้าเป้าในครั้งนี้ก็เป็นได้ ต่อมาคาดการณ์ที่สองแผนแมนยู ก็จะให้ดาบิด เด เคอาเป็นผู้รักษาประตูลุคชอเป็นกองหลังลิซันโดมาร์ติเนสราฟาเอลวารานและก็อารอน บิสกาเป็นกองหลังส่วนกองกลางก็จะเป็นเมสันเมาส์กาเซมิโร่และก็บรูโน่ ฟอร์นันเดสส่วนกองหน้าก็จะเป็นเอ็มบัปเป้มาคาส แรชฟอร์ดและก็แอนโทนีสำหรับแผนที่สามต้องบอกเลยว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยถ้าหากเทนฮากไม่สามารถจะรั้ง เด เค อา อยู่กับทีมได้และพลาดพลาดตัวคอสตาแต่สามารถดึงพิกฟอร์ดมาร่วมทีมงานนี้นายด่านชาวอังกฤษสามารถทำอาชีพมือหนึ่งได้แบบสบายๆเพราะเรื่องของความเหนียวหนึบและการเล่นบอลด้วยเท้าถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วขณะที่ในส่วนเกมรับเทนฮากเองอาจจะเลือกใช้ระบบวิงแบ็กโดยให้มาร์ติเนส วาราน และก็คิมมินแจยืนทำหน้าที่สามประสานในแนวรับและขยับชอกับดาโลดขึ้นไปทำอาชีพเติมเกมบุกอย่างเต็มที่ ส่วนแผงกองกลางก็อาจจะได้เห็น สาม คนสำคัญนะฮะ เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาได้แก่เอริกเซน กาเซมิโร่กับทางเฟอร์นันเดสทำหน้าที่ร่วมกันกันอีกครั้ง ขณะที่กองหน้าจะเป็นเอ็มบัปเป้คู่กับทางแรชฟอร์ดในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ